โอ้โหกบ ดูครับวิธีการเลี้ยง อุ้ยน่าสนเลย แบบเนี้ย มีลิ้มสองข้างอ่ะ
ลิ้นเนาะ
โอ้โหตัวละ
โล120
เกือบกิโลแล้วก่ะ
2 ตัวโล
สองตัว1 โล โลละ120โอ้ อุ้ยมันเห็น ในเลี้ยงแบบ ใหญ่ขนาดนี้มั้งเนี่ย
บ้านของลุงแต๋วมัน3 ตัวโล
เดี๋ยวยังว่าแกเลี้ยงแบบ
อันนี้เรื่องธรรมชาติ
โอ้
กี่เดือนมันให้
ป้านี่นะเขามารับซื้อถึงที่เลยอ่ะ อันนี้มันถึงเกณฑ์หรือยังถึงขายได้หรือยังเนี่ย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นบอก
อุ้ย สุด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 
ตัวน้อย
นี่ครับวิธีการเลี้ยง ให้ดูครับให้ดูของจริง โอ้โห โอ้โห ไปละคุณกบ เยอะจริงๆ